สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาพบกับกิจกรรมสำคัญของคนภาคใต้บ้านเรานะคะ นั่นก็คือประเพณีทำบุญเดือน10หรือว่าวันสารทเดือน10นั่นเองนะคะ วันสารทเดือน10จะมีความสำคัญอย่างไร เราไปดูกันเลยค่ะ แล้วมันมีความสำคัญอย่างไรล่ะ วันสารทเดือน10เป็นความเชื่อทางพระพุทธศาสนาของ คนภาคใต้บ้านเรานะคะ ที่มีความเชื่อว่าใน1ปีเนี่ยเขาจะส่งบรรพบุรุษของเราที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ ให้ลงมายังโลกมนุษย์ เพื่อมารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ลูกหลานตั้งใจอุทิศส่วนกุศลไปให้นะคะ แล้วก็ปีหนึ่งเนี่ย จะให้มาแค่1ครั้งนะคะ เป็นเวลา15วันนะคะ วันแรกที่ให้มาเนี่ยตรงกับแรม1ค่ำเดือน10แล้วก็จะรับกลับไปเมื่อแรม15ค่ำเดือน10นะคะ บุญแรกเนี่ยที่มาวันแรกเขาเรียกว่ารับตายายนะคะ ส่วนครั้งที่2เนี่ยเขาเรียกว่า ส่งตายายนะคะ แล้วมันมีอะไรบ้างล่ะ ในประเพณีเดือน10เราไปดูกันเลย วันสารทเดือน10ก็จะมี2ครั้งนะคะ วันแรกก็เรียกว่าวันรับตายายนะคะ ส่วนครั้งที่2เนี่ยจะเรียกว่าส่งตายายนะคะ ทีนี้พิธีกรรมก็จะมีอยู่3ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ขั้นตอนที่1ก็คือ การจัดบลับและก็ยกบลับนะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือการฉลองบลับและก็การบังสุกุลนะคะ ขั้นตอนที่3คือการตั้งเปรตและก็การชิงเปรตนะคะ หัวใจของวันสารทเดือน10ก็คือ บลับเดือน10นะคะ มันจะเป็นอย่างไรและมันมีอะไรอยู่ในบลับบ้างไปดูกัน และก็มาดูขนมนะคะในบลับ ที่เขาจัดกันนะคะ ขนมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนมเจาะหูหรือว่าขนมดีซัมหรือว่าขนมเจาะรูนั่นเองนะคะ หมายถึงว่า ให้บรรพบุรุษเนี่ยเอาไปใช้แทนเงินนะคะ เพราะสมัยก่อนเขาเรียกว่าเบี้ยของสมัยก่อนเนี่ยเจาะเป็นรูนะคะ ขนมอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมพองนะคะ ขนมพองสัญลักษณ์ของเรือแพ เพื่อให้บรรพบุรุษของเราได้ใช้ในการสัญจรไปมาในการข้ามน้ำข้ามทะเลนะคะ แล้วก็ขนม ลานะคะ ขนมลาเนี่ยแทนเสื้อผ้าแพรพรรณ เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะคะ ให้บรรพบุรุษของเราได้นำไปใช้นะคะ ขนมเทียนนะคะ ขนมเทียนหมายถึงหมอนให้บรรพบุรุษของเราเนี่ยได้ใช้หมอนหนุนนอนนะคะ ขนมอีกอย่างหนึ่งก็คือขนมสะบ้านะคะ ขนมสะบ้าก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยมีเกมการละเล่นเวลาสงกรานต์นะคะ เขาจะใช้ลูกสะบ้าเนี่ยทอยเล่นกันนะคะ เราก็จัดเตรียมเนี่ยขนมแบบเนี้ยใช้แทนลูกสะบ้าให้บรรพบุรุษของเราได้นำไปใช้นั่นเอง การจัดบลับก็คือ การเตรียมอาหารเครื่องใช้ผลไม้สิ่งของที่ดีที่สุดนะคะ บรรจงจัดลงบนภาชนะนะคะ ที่สวยงามนะคะ แล้วก็ตกแต่งด้วยดอกไม้ให้สวยงามนะคะ เพื่อที่จะส่งให้บรรพบุรุษของเราด้วยใจที่เปี่ยมด้วยความรักความกตัญญูต่อบรรพบุรุษนะคะ การยกบลับนะคะ ก็คือการเตรียมบลับที่เราจัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนำไปถวายพระนะคะ พร้อมด้วยอาหารนะคะ อาหารคาวหวานแล้วก็นำไปถวายพระเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษของเราค่ะ และเมื่อเสร็จจากการถวายพระฉันภัตตาหารเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็แบ่งขนมอาหารอีกส่วนหนึ่งไปตั้งที่นอกวัดนะคะ ตั้งที่โคนต้นไม้ หรือว่าที่บริเวณกำแพง เพื่อที่จะให้บรรพบุรุษของเราที่ไม่สามารถเข้าไปในวัดได้ หรือว่าคนที่ไม่มีญาติพี่น้องได้มานะคะ ได้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลนี้นะคะ เสร็จแล้วทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ก็จะแย่งชิงอาหารนี้ไปกินกัน เรียกว่าการชิงเปรตนะคะ เพราะมีความเชื่อว่าการชิงเปรตเนี่ยจะชิงจากเปรตเอาไปกิน จะทำให้เป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวแก่ตัวเองนะคะ ไม่เจ็บไม่ไข้นั่นเองนะคะ และงานของวันนี้นะคะ ให้เด็กๆไปเลือกขนมเดือน10ที่เด็กๆชอบเด็กๆสนใจนะคะ ให้ไปสืบค้นข้อมูลวิธีการทำว่าทำอย่างไรนะคะ และให้เด็กๆวาดภาพลงในสมุดนะคะ ให้ผู้ปกครองช่วยเขียนให้เด็กๆเล่าขั้นตอนของการทำขนมนั้นๆที่เด็กๆเลือกนะคะ แล้วก็หรือเด็กๆจะถ่ายเป็นคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูก็ได้ค่ะ นะคะ คุณครูคิดว่าเด็กๆที่น่ารักทุกคนจะส่งมาให้คุณครูได้ชื่นชมผลงานนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ